ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ เนสแนว ทางช่อง หนึ่งร้อยแปด แชร์ และหนังสือเสียงสำเนียงอีสานนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วของรายการนี้นะครับ ก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของการพาทัวร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เย้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เราได้มีการกล่าวถึงมหาวิทยาลัยแห่งนี้บ่อยครั้งเนาะ เพราะในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าหนึ่งนะครับ แล้วก็เราอยู่หอในตลอด สี่ ปีเลยนะครับ ตลอดหลักสูตรเลยเนาะ กินนอนอยู่ที่นั่นนะครับ เรียกว่า ผูกพันมากกว่าระดับมัธยมก็ว่าได้นะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับ ถ่ายมานานแล้วนะ แต่ว่ารวบรวมพลังลมลมปราณอยู่นะครับ รวมทั้งข้อมูลอะไรต่างๆ เพราะว่าถ่ายมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้แพลนที่จะถ่ายมาก่อนเนาะ แต่พอดีว่า ไปถึงเนี่ย เพื่อนเขายังไม่สะดวกที่จะมาเจอนะครับ แล้วเราก็ไม่อยากนั่งอยู่เฉยๆ ไม่อยากปล่อยเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ให้ให้เปล่าประโยชน์นะครับ ก็เลยไปขับรถรอบมหาวิทยาลัยเล่นนะครับ อืม เพราะว่าก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีบรรยากาศที่ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้นะ ก็ร่มรื่นขึ้นนะครับ แล้วก็มีอาคารสถานที่ facility มีตึกสวยๆ นี่นั่นโน่นอะไรต่างๆนะครับ อยากได้คอนเทนต์ด้วยแหละประเด็น <laughs> โอเคนะครับ ก็ เอ่อ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยนะครับ มีปัญหากับผมมาก ผมยาวแล้วมันยุ่งอยากส่ง ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยขอแจ้งสามอย่างนะครับ ให้ทราบกันก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี เอ่อ คนมาคอมเมนต์นะครับ ว่า อืม ทำไมมันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> หนึ่งก็คือเรื่องของ production นะครับ เอ่อ มุมกล้องที่ถ่ายมาเนี่ยจะเป็นแนวตั้งเนาะ เพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะถ่ายลง TikTok สั้นๆ ไม่เกิน สาม นาทีใช่ไหม เออ ระยะเวลาที่ยาวสุดของคลิปที่ลงใน TikTok ได้นะครับ ก็เลยถ่ายมาเป็นแนวตั้ง แนวตั้งนะ แต่ถ่ายไปถ่ายมาก็คือ แปดเก้า นาทีนะครับ จริงๆเหมือนจะยาวกว่านั้นด้วยนะ <laughs> แต่เลือกเลือกออกคัดออกนะฮะ อ่ะ นั่นประเด็นแรกเนาะ ประเด็นที่สองก็คือเน้นนำเสนออาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกหรือ Facility ต่างๆนะครับ ภายนอกนะ ไม่ได้พาเข้าไปชมข้างในด้วยนะ เพราะว่าถ้าไปข้างในนี่น่าจะประมาณ สาม วันนะฮะ <laughs> ในฐานะศิษย์เก่าที่จบมาแล้ว สิบห้า ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับ หรือไม่ครบถ้วน หรือไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ อืม แล้วก็จะไม่ได้กล่าวถึงคณะนะครับ สาขาวิชา แล้วก็ระดับการศึกษาที่ทางมหาวิทยาลัยเปิดสอนด้วยนะครับ ซึ่งไม่สามารถ เอ้ย ไม่ยากเลยที่จะไปหาข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็สามารถไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 เอส ยู ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ในนั้นก็มีครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ สุดท้ายแล้วนะ ก็จะมีทั้งช่วงที่ใช้เสียงพากย์นะครับ อืม ซึ่งก็พากย์นี่แหละ จะพากย์ต่อจากเนี้ยนะ <laughs> อันนี้เป็น intro เป็นอารัมภบทปาไปแล้วสามนาทีนะครับ แล้วก็จะมีทั้งช่วงที่เป็นเสียงในฟิล์มนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เราไม่ต้องใช้สมาธิในการขับรถ แล้วก็เป็นช่วงที่คลิปมันยาวๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่อยากให้มันเป็น dead air นะ แล้วก็ข้อมูลเนี่ย อย่างที่บอกไม่ ไม่มีสคริปต์นะครับ อ่า ก็เห็นอะไรก็พูดไปตามนั้น แล้วคราวนี้ถ้ามาพากย์เอาทีหลังเนี่ย เรากลัวว่ามันจะตกหล่นนะครับ ก็เลยอัดเข้าไปในเสียงในฟิล์มเลย ก็จะเป็นช่วงที่เราพาเดินชมนะครับ ซึ่งมีไม่เยอะมั้งหรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันนะครับ แล้วก็เอ่อทางมหาวิทยาลัยไม่ได้ให้การสนับสนุนนะครับ เขาคงไม่เคยสนับสนุนอินฟลูทุกระดับเนาะ ทั้งไมโคร ทั้งนาโน ทั้งไมโคร ทั้งแมคโคร อะไรต่างๆนะ เมกะ <laughs> นะ แล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตทางมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ เออ ก็ขอใช้สิทธิ์ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ โอเคนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมกันเลยนะครับ ซีนแรกก็ฝนตกหนักเลยจ้านะครับ อันนี้จะเป็นประตูหนึ่งนะครับ ก็จะมีป้ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีนะครับ ซึ่งมันก็จะแบบย้อนกับความรู้สึกใช่ไหม ปกติเราอ่านหนังสือจากซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือวนตามวงเวียนนะ วนตามเข็ม อันนี้ถัดจากประตูหนึ่งเข้ามานะครับ ก็จะพบกับสี่แยกวัดใจ สองมุมนะ อันนี้เป็นสองมุมกล้องนะครับ แต่ก่อนสมัยเรานี่ก็คือทำไม เอ่อ มันไม่มีไฟแดงนะครับ ก็คือต้องวัดใจกันว่า เออ ใครจะแบบไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ เออ ตกลงกันเองอะไรเงี้ย โทรจิตหากันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอาคารบริหารนะครับ จริงๆถ้าตรงมาจาก เอ่อ สี่แยกวัดใจเมื่อสักครู่นะครับ จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเจอเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายแป๊บหนึ่งก็จะเจอกับเสาธงตรงนี้จริงๆข้างบนเป็นธงเนาะ
มหาวิทยาลัยนี้
แล้วก็ต่อไปจะเป็น
เว็บไซต์เยอะ
อาคารเรียนรวมหนึ่งนะครับทำไมต้องบอกว่าหนึ่งเพราะปัจจุบันนี้มีอาคาร
จึงเดินง่ายทุกที่เนาะ ดังนั้นถนนสอง หลักนะครับ คือจะต้อง ถูกสร้างขึ้นมามีอาคาร
เรียนรวมสองแล้วนะครับ แล้วก็
รวมนะครับ
มีแลบมีอะไรเพิ่มขึ้นมากมายเลยนะครับคือ
รวมหนึ่ง ตอนนี้เท่าที่ก็คือจะมีเต็มภาษา
น่าดีใจแทนน้องๆด้วยนะโดยเฉพาะ เอ่อ สาขาอื่นๆเนาะ วิศวกรรม เออ อันนี้ อันนี้ก่อน ก่อนที่จะถึงเรียนรวมหนึ่งนะครับ <laughs> เห็นไหม เชื่อหรือยังว่ามันแบบสลับไปสลับมา อันนี้เป็นอาคารกีฬานะครับ กลุ่มอาคารกีฬา อ่ะ ย้อนกลับมาที่ เรียนรวมหนึ่งหนึ่งนะครับ เรื่องแลบเดี๋ยวค่อยพูดเนาะ อ่า เรียนรวมหนึ่งก็มีการพัฒนานะครับ เรื่องของลานจอดรถไม่แน่ใจว่าจะทำหลังคาหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ อ่า สถานีชาร์จรถไฟฟ้านะครับ อืมก็กำลังดำเนินการกันอยู่เนาะในช่วงโควิดนะครับ ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนาะอ่านี่จะเป็นสถานีชาร์จรถจักรยานเอ่อจักรยานและจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับอ่าอันนี้คือ ที่ที่เราจอดรถนะครับ แล้วก็เดินต่อขึ้นมาเอ่อถนนที่เห็นขึ้นมาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย อ่ะรู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นเสียงในฟิล์มไปฟังเสียงในฟิล์มนะครับ อันนี้ก็จะลัดไปถนนเส้นหน้า อาคารบริหาร แล้วก็อันนี้ ตัดไปที่อาคารบรรณสาร ก็เหมือนกันสมัยก่อนก็ไม่ได้เปิดให้ใช้งาน นะสำหรับรถทุกชนิด แต่ว่าปัจจุบันก็เปิดให้ใช้งานสำหรับ รถจักรยานยนต์และมอเตอร์ไซค์และนี่ก็คือ ลานหญ้าเขาเรียกเล่นๆว่าลานหญ้านะ จะเป็นจุดเดียวที่ไม่สามารถขับรถผ่าน แล้วมองเห็นได้ ต้องหาที่จอดรถแล้วก็เดินเข้ามาดูนะ Hyperlapse <laughs> กราบย่านะครับ ขอให้ย่า คุ้มครองให้ลูกเดินทางปลอดภัย ในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดขากลับ และอีกหนึ่งอาคารที่สำคัญมากก็คืออาคาร C หรืออาคารวิชาการนะครับ เพราะว่าเป็นอาคารศูนย์รวมของสำนักวิชาทุกสำนักวิชาเลยนะ คือมหาวิทยาลัยของเราจะไม่ได้แบ่งเป็นคณะคณะ จะไม่มีตึกคณะยกเว้นวิศวะ แล้วก็พวกคณะเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ที่เขาจะมีแบบมีแลบมีอะไรของเขาเองเนาะอืมอันนี้ก็จะเป็นอาคาร ซี หนึ่ง นะ อาคารวิชาการหนึ่ง แล้วก็ มันจะมีอาคารวิชาการสองตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม <laughs> ต้นไม้เยอะเดี๋ยวนี้ร่มรื่น จนแบบปั่นจักรยานเนาะปั่นจักรยานได้เห็นน้องปั่นจักรยานอยู่คนหนึ่งนะแต่สมัยเราก็เราก็พยายามจะเอาจักรยานมาปั่นแต่ ไม่สามารถจะเป็นอาคารที่แบบงงมาก เพราะว่าไม่รู้ฝั่งไหนเป็นข้างหน้าข้างหลังเนี่ย ข้างทางทางไหนเป็นข้างหน้าก็ไม่รู้ข้างหน้ามันจะมีป้ายชื่อบอกกันนะว่าเป็นอาคารวิชาการนะครับ แล้วก็เชื่อมระหว่างตึกต่างๆ ก็จะมีหลังคาให้เดินแบบนี้นะ ก็เดินได้ ชิลๆสบายๆ เสียดายน้องๆ รุ่นนี้รุ่นโควิดเนาะอาจจะไม่ได้เรียนแบบ onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็เลยไม่ได้มาใช้ อาคารสถานที่ facility ต่างๆนะฮะอืมถ้าเป็นแบบ สถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ มันก็ดีมันได้ฟื้นฟูใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น อาคารใช้สอยอย่างเงี้ย มันก็จะแบบรกร้างเห็นไหม เห็นความสูงของหญ้าต่างๆไหม อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้าสู่ สภาวะปกติแล้วค่อยกลับมา บูรณะปฏิสังขรณ์กันนะ อันนี้เป็นทางเดิน ที่แบบเดินบ่อยที่สุดแล้ว เพราะว่าเป็นอาคารเดินจากอาคาร เรียนรวม กลุ่มอาคารเรียนรวมหนึ่งนะ อาคารเรียนรวมคืออะไรอาคารอะไรวะดีเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเออเชื่อมมาที่อาคารวิชาการนะครับก็คือ <laughs> ศูนย์รวมอาจารย์ทั้งหลายทั้งแหล่นะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ ส่วนตัวเราชอบเรียกว่าลานควิดดิชนะสนามควิดดิช <laughs> ก็คือมันจะเป็นสนามหญ้าโล่งๆแล้วก็ พื้นหลังเบื้องหลังก็จะเป็นอาคารบรรณสารนะครับซึ่งอาคารบรรณสารก็ สมัยเราก็มีอาคารเดียวแต่ปัจจุบันก็มีอีกหนึ่งอาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คือเหมือนแบบตั้งแต่ออกไปก็คือ ดีขึ้นเจริญขึ้นทุกอย่างเลยเนาะ <laughs> หลายๆคนก็จะรู้สึกแบบนั้นใช่ไหมไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัยนี้ ทีเดียวเนาะอันนี้อาคารกิจการนักศึกษานะครับก็ไม่มีอะไรสมัยก่อนเราก็มาเต้นรำเต้น <laughs> เต้นกินรำกินอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรไม่รู้คนอื่นเขาทำอะไร <laughs> แล้วก็ที่ทราบกันดีนะครับมหาวิทยาลัยนี้แล้วก็อีกหลายๆที่แหละมี shuttle bus นะครับ จริงๆเป็นรถบัสจริงจังเลยอะ <laughs> เออ แล้วก็ที่พิเศษกว่าแต่ก่อนก็คือมันจะมีหน้าจออะไรเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันสามารถที่จะเอาบัตรนักศึกษาไปแตะเพื่อแบบ บ่งบอกส่งสัญญาณไปบอกคนขับว่าเอ้ยนักศึกษาเยอะมากเลยนะตรงตอนที่ป้ายนี้อะไรเงี้ยวิ่งมารับได้แล้วหรือเปล่านะฮะ <laughs> ไม่รู้จะฉลาดขนาดนั้นหรือเปล่านะประมาณนั้นอ่าเมื่อกี้แดดอยู่ดีๆนะครับอยู่ดีๆฝนตกเฉยนะก็คือถ่ายรูปรถบัสที่รับส่งนักศึกษานะครับหลักๆจากหอพักมาที่กลุ่มอาคารเรียนให้ดูนะว่าเป็นหน้าตายังไงนะครับ และนี่ก็คือกลุ่มอาคารบรรณสารหนึ่งและสองนะครับเรียกง่ายๆสั้นๆว่าห้องสมุดนั่นแหละนะฮะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนอกจากจะไม่มีบรรณสารสองแล้วยังไม่มีตึกตรงข้ามเมื่อสักครู่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นตึกอะไรนะ <laughs> เหมือนจะสร้างยังไม่เสร็จก็เลยไม่มีป้ายนะครับแล้วถนนเส้นนี้สมัยโน้นก็ยังไม่ได้ตัดให้ใช้นะครับแล้วตึกนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยก็ไม่มีนะสมัยโน้นนะครับก็อย่างที่บอกแหละอิจฉาเด็กๆนะครับคณะเอ่อสำนักวิชาวิศวกรรมทุกสำนักวิชายกเว้นเทคโนโลยีสังคมนะครับคือเขาได้ใช้อ่าแลบใช้อะไรเงี้ยคุ้มมากแล้วหน่วยกิตค่าหน่วยกิตสมัยโน้น กับสมัยนี้ไม่รู้เท่ากันหรือเปล่าแต่สมัยโน้นเนี่ยคือเหมาจ่ายทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยคือ ห้าร้อยบาทเท่ากันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเออดังนั้นเนี่ยแลบอ่ะมันคุ้มกว่าอยู่แล้วแต่คือทฤษฎีมันก็แบบนั่งฟังเลคเชอร์อะไรอย่างงี้เฉยๆใช่ไหมเออแล้วก็อันนี้เป็นโซนเทคโนโลยีนะครับอันนี้อยู่หลังตึกอาคารวิจัยมันสำปะหลังอะไรเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบอารมณ์เหมือนอ่า Science Park นะครับอืมแล้วก็โซนนี้นี่ไม่รู้ว่ามีเสียงในฟิล์มหรือเปล่านะเออไม่รู้พากเอานั่นแหละ โซนนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีธานี เทคโนธานีเหมือนกันนะครับ ก็ได้รับอานิสงส์มาจากงาน World Trade ใช่ไหม เออ World Tech นะครับ Tech เทคโนโลยีใช่ไหม เออ นะฮะ ก็จะมีหลายอาคารนะครับ เอ่อ หลักๆก็จะเป็นหอแห้ว มี เอ่อ แอมฟิ นะครับ แอมฟิเธียเตอร์ นะครับ ย้อนไปดูได้ภาพไม่ทันนะ อันนี้ก็จะเป็นท้องฟ้าจำลอง อันนี้ไม่แน่ใจว่าสร้างตั้งแต่สมัยโน้นหรือเปล่า สมัย World Tech นะฮะ อืม แล้วก็กลุ่มอาคาร เออ อาคารสุรพัฒน์ หนึ่ง สอง มีกี่อาคารวะ สุรพัฒน์เนี่ย มีสองหรือสามเนี่ยแหละ <laughs> นะ ส่วนอันนี้เป็นโรงเรียนสุรวิวัฒน์นะครับ ก็จะเป็นโรงเรียน ไม่ใช่โรงเรียนไอ้นี่นะ ไม่ใช่โรงเรียนสาธิตนะ เพราะว่าเราไม่มีคณะครุศาสตร์นะครับ เอ่อ ก็เป็น พูด พูดตรงๆก็คือเป็น เอ่อ อีกหนึ่งธุรกิจของทางมหาวิทยาลัยนะครับ เป็นโรงเรียน โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งอ่ะ เออ ที่ตั้งอยู่ในมทสนะครับ แล้วก็บริหารจัดการโดยมทส อันนี้ก็เป็นถนนตัดใหม่นะครับ อยู่เรียกว่าด้านหลังละกัน ด้านหลังโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ซึ่งจะเห็นป้ายไปแล้วก่อนหน้านี้ รวมทั้งจะเห็น solar float นะครับ เขาเรียกแบบนั้นป่ะ โซลาร์เซลล์ที่มันแบบลอยบนผิวน้ำอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคารหนึ่งในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะ เนี่ยลำดับภาพผิด <laughs> อ่า อันนี้จะเข้ามาในด้านหน้า ด้านหน้าของอาคารรัตนเวชพัฒน์นะครับ รัต- รัตนะนี่มาจากชื่อของพระเทพนะ ขออนุญาตเรียกชื่อเดิมของท่านนะครับ เรียกง่ายๆนะ อืม ก็จะเป็นอาคารหลัก อาคารแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่จะเป็นถนนอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ก็เป็น <coughs> เป็นจุดขายของทางมอเราเหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอ่ะ กัญชาแปลงใหญ่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรกันนะนะ ก็คือแบบว่าในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัย ก็จะได้รับสิทธิ์ในการแบบปลูกแล้วก็วิจัยนี่นั่นโน่น อ่ะ อันนี้ดูกันเต็มๆนะครับ สำหรับถนน ถนนอุโมงค์ต้นไม้ เออ ไม่ใช่ถนนสวยนะ ถนนสวยจะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ จริงๆเราถ่ายมาแต่ว่าไม่ได้ลงเพราะว่ามันไม่สวยแล้วนะฮะ <laughs> มันจะอยู่แถวกลุ่มอาคารกีฬานะครับ อ่า เอ่อ อุโมงค์ต้นไม้เนี่ยจะอยู่แถวแถวฟาร์มมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราเข้ามาใน เข้าไปข้างในนิดนึงอ่ะ เออ มันก็จะมีอาคารแบบว่าอาคารเรียนของของเทคโนโลยีเกษตรนะครับ สำนักวิชาเทคโนโลยีเกษตร ก็จะมีผลิตพืช ผลิตสัตว์ แล้วก็ฟู้ดเทค อะไรประมาณนั้นนะฮะ ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาคารหอพักนักศึกษานะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นหอพักชายนะ อันนี้หอพัก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ตรงนี้ข้างในเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังมีหมาดอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นที่ที่เราฝากท้อง และนี่เป็นหอ สิบสาม นะครับ เป็นหอที่เราอยู่ตั้งแต่มีหลังคาลงจากรถด้วย แต่ก่อนไม่มี เราอยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลย แต่ว่าย้ายโซนไปเรื่อยๆนะครับ ข้อดีของที่นี่หอนี้ก็คือ มีห้องน้ำในตัวนะครับ จะมีโซน มี มี มีโซนบนโซนล่าง เออ แต่ว่าใน เขาก็จะแบ่งออกเป็นแบบตัวภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ย่อยๆอีกนะครับ นี่อันนี้เป็นภาพแต่ก่อน <laughs> เอาใส่ผิดอ่ะ เออ
อันนี้ใหม่ จริงๆไม่ใหม่
นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นอาคาร มันชื่อว่าอาคารอะไรวะ อันนี้ก็สร้างใหม่เหมือนกันนะครับ อยู่
จะอยู่ศูนย์กลางของหอพัก
ระหว่างหอพักชายกับหญิงนะครับเอ่อถ้าเป็นมขนะ
นักศึกษา นะ
ขออนุญาตเมนชั่นนะ <laughs> เขาจะเรียกว่า
ก็มี
complex นะครับ ของเราก็
ไป
อารมณ์ประมาณนั้น เพราะว่าจะมีร้านขายชุดนักศึกษา มีเซเว่นอยู่ข้างล่างนะครับ
ก็
เซเว่นนี่
สิบ
แต่ก่อนนะ มีสาขาเดียวนะ แล้วมีตอนที่เราจะเรียนจบแล้วด้วย ตอนนี้คือมีสามสาขา
ไม่ผิด
แล้วหนึ่ง หนึ่งในสามนั้นก็อยู่ใต้ตึกนี้ใช่ไหม
ก็ เอ่อมีเซเว่นด้วยนะครับซึ่ง
แล้วอีกสาขาหนึ่งก็คืออยู่เนี่ยไม่รู้จะซูมไปหรือเปล่า
ตรงนั้น มีเซเว่น จะเห็น
น่า น่าจะซูมมันกำลังพยายามเดินแล้วก็ซูมเนี่ย
เนี่ย เนาะ
เนี่ย เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย <laughs> อีกสาขาหนึ่งนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ แล้วก็ เอ่อหอหญิงก็
คือ จากห้อง
ถ่ายมานะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอาใส่มาให้ดูเพราะว่า
ห้องอารี ข้างหลัง แบ่งไว้สำหรับนักศึกษานะครับ
เพราะว่ามัน มันมีต้นไม้สูงมากนะครับ
อาคาร
แล้วก็ถนนแคบ แล้วก็ขับคนเดียวถ่ายคนเดียวนะ
หนึ่ง
อืม ก็เลยได้ภาพไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่หอหญิงเราว่าคลาสสิกดีนะครับ อ่า โอเค อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะ เออ ต้องใช้คำว่าลูกๆเลยนะ <laughs> ไม่มากก็น้อยนะครับ กับการพิจารณาเลือกมหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี เออ จะบอกว่าแบบไม่มีที่ไปจริงๆอะไรอย่างนี้ ก็ ก็เหมือนแบบ discredit มหาวิทยาลัยของเราเองเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แย่นะครับ เออ แล้วก็จริงๆสมัยนี้ไม่ ไม่แน่ใจนะ เออ ขออภัยด้วยนะครับ มี มีใช้คำว่าไม่แน่ใจเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าเขายังมีระบบโควต้ารับตรงอยู่หรือเปล่า แบบยื่นพอร์ต หรือว่ายื่น มันสมัยนี้ต้องเป็นพอร์ตนะ แบบยื่นพอร์ตแล้วเข้าเรียนได้เลยอะไรเงี้ย เออ สมัยเราก็คือแบบยื่นพอร์ตเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่เป็นระบบระเบียบ เป็นรอบๆชัดเจนเหมือนเดี๋ยวนี้นะครับ เออ สมัยเราก็ยื่นเกรด แล้วก็ใบสมัครไปเนาะ เออ แล้วก็ถ้าเกรดถึงอะไรเงี้ย เออ แต่เขาก็คงมีจำนวนของเขาอยู่นะ เขาคงเอาไปจัดจัด ลำดับอยู่นะครับ เออ ไม่ใช่ว่ายื่นไปร้อยรับร้อยอะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นนะ สุดท้ายเราก็ได้เข้าเรียนแบบงงๆนะ แต่ว่าเพื่อนๆคนอื่นในรุ่นเดียวกันก็ต้องสอบเข้ามาอะไรเข้ามาเหมือนกันนะ รวมทั้งเด็กสมัยนี้นะครับ อ่า การที่จะได้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ โอเค ก็ยังไงขอให้น้องๆโชคดีนะครับ ก็ตั้งใจแล้วก็ เอ่อ ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่ตนเองใฝ่ฝันนะครับ อืม สุดท้ายแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำตามความฝันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า เอ่ อมันก็สามารถที่จะยืดหยุ่นได้เนาะชีวิตของเรานะครับอย่าไปเครียดให้มันมากนะครับสุดท้ายปริญญาที่พี่ได้มาก็มานั่งขายของอยู่บ้านเฉยๆนะฮะ <laughs> แต่ถามว่าเรียนจบมันมีภาษีกว่าคนไม่จบไหมมันมันมีวุฒิภาวะมี อี คิว มี ไอ คิว สูงกว่าคนที่ไม่ได้เรียนไหมพี่ว่า สูงกว่านะดังนั้นเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็สนับสนุนข้อมูลนะ <laughs> ไม่ได้สนับสนุนทุนนะครับให้กับน้องๆนะฮะที่มีความเอ่ออยากได้ใคร่รู้นะครับมีความสนใจที่จะศึกษาต่อในระดับระดับอุดมศึกษานะครับให้ไปถึงฝั่งฝันเนาะอืมลูกเอ้ยใบปริญญามันเป็นหน้าตายังไงลูก <laughs> โอเคจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe นะครับแล้วก็ขอกันมาได้นะอยากดูมหาวิทยาลัยอื่นๆอีกนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ จังหวัดอุบลและใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวเราจะหาตัวแทนนะครับเป็น local guide เพื่อมาช่วย นำทางนะครับนำเที่ยวนะพาชมในมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อความถูกต้องของข้อมูลเนาะเพราะว่าอันนี้เราอาศัยแบบ ความรู้เดิม <laughs> ความรู้เก่า ทั้งล้วนๆเลยเนาะมาเล่าสู่น้องๆฟังนะครับอ่ะไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ